สวัสดีครับ รายการ Dharma Drama วันนี้ก็เสนอเรื่อง ข่มจิตหรือคลายจิตจุดผิดพลาดสำคัญของการเจริญสมาธิ เวลาที่เราบอกให้ใครเจริญสมาธิแล้วก็ลองไปทำดู ปฏิบัติดูด้วยตนเองก่อน คืออยากจะลองทำดูก่อน ก่อนที่จะมา ขอคำแนะนำ จากเรา การทำเมนูคอนมักจะเริ่มจากการนั่งหลับตา แล้วพยายามทำให้จิตอยู่นิ่งๆไม่คิดอะไร ในลักษณะเป็นการบังคับจิต ให้หยุดคิดให้ได้ คือพยายามบังคับ ให้จิตหยุดคิด และคิดว่าน่าจะทำให้เกิดสมาธิได้ดี ซึ่งอันนี้อาจจะมาจากความเคยชิน ที่ผ่านมา ในชีวิตนะครับ แล้วก็ความเชื่อที่ว่าการทำงานใดให้สำเร็จ ต้องใช้ความพยายาม และความอดทนอย่างมาก คือ การทำงานใดๆต้องกดดันบีบคั้นตัวเองมากๆจึงจะสำเร็จ ก็จะติดเป็นนิสัย ว่า สมาธิ ก็เช่นกันจะสำเร็จก็ต้องกดดัน บีบบังคับตัวเอง นะครับ แต่ว่าวิธีการบังคับ หรือ การกดข่มจิตแบบนี้ จะทำให้เกิดความเครียดเกิดพลังงานลบขึ้นในใจเราโดยไม่รู้ตัว ซึ่งจริงๆก็เช่นเดียวกับการที่ เราพยายาม บังคับตัวเองกดดันตัวเองให้ทำงานใดทำงานหนึ่งให้สำเร็จ หรือว่ากดดันตัวเอง ให้เรียนได้ดีๆให้คะแนนดีๆ เช่นกันเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับดังนั้นการทำงานกับการเรียนโดยทั่วไป ก็มีความเครียดอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วเหมือนเป็นการกดข่มจิตบังคับร่างกายจิตใจอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเราฝึกแบบข่มจิต อันนี้ก็จะ ทำให้เกิดความเครียดแล้วก็ ยังทำให้ร่างกายเกิดความไม่สบายอย่างมาก นะครับซึ่งเป็นผลมาจาก การข่มจิตอันนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าเราทำไปเรื่อยๆทำบ่อยๆ โดยหวังผลให้เกิดความสำเร็จ ไปนานๆซึ่งเราไม่ทราบว่าเป็นวิธีที่ไม่ดี ก็จะทำให้ร่างกายเจ็บป่วย จากความเครียดแล้วก็ความเครียดนี้ทำให้เกิดฮอร์โมนแปรปรวนมีฮอร์โมนที่ ทำลายร่างกาย คือออกมาในเวลาที่ร่างกายไม่ต้องการหรือไม่ควรจะออก ซึ่งก็มาจากการเกิดพลังงานลบเกิดความเครียด ในใจในร่างกายนะครับ ดังนั้นการฝึกสมาธิด้วยการควบคุมจิตแบบนี้ จึงเป็นวิธีที่ทำให้เกิดผลเสียต่อจิตใจและร่างกายโดยไม่ตั้งใจ ยิ่งทำเยอะก็ยิ่งเกิดผลเสียเยอะ อันนี้ก็ต้องระวังอย่างมาก การฝึกสมาธิที่ถูกต้อง ควรจะเป็นแบบผ่อนคลายจิต คือ ทำให้จิต มีการคลายตัวออก มีการผ่อนคลาย อย่างช้าๆซึ่งโดยปกติ จิตเราก็มีความเครียดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับโดยคือ ในชีวิตประจำวัน ตามปกติไม่ว่าเป็นการเรียนการทำงานการเดินทางทุกกิจกรรม มีความเครียดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ในการฝึก ที่ถูกต้องคือการคลายจิต ก็ยากพอสมควร ก็อยากจะแนะนำว่าขั้นต้น ก็จะเป็นการฝึกสติ ง่ายๆคือในขณะที่ทำกิจกรรมต่างๆเช่นการทำงานบ้าน การทำความสะอาดบ้านนี่นะครับ ให้เราใจจดจ่ออยู่ที่การเคลื่อนไหวของร่างกาย อาจจะเป็นการเคลื่อนที่ของสิ่งของก็ได้ แล้วก็ ดูภาพที่อยู่ตรงหน้า อย่าง ไม่คิดอะไรนะครับ คือให้ดูด้วยใจนิ่งๆอันนี้ก็จะเป็นการฝึกสติ ที่ดีแบบหนึ่งคือรู้ตัว ทุกขณะ ที่เราเคลื่อนไหวร่างกาย นะครับ ซึ่งพอเราฝึกไประดับหนึ่ง จะเริ่มมีสมาธิ แล้วก็ สติ ตั้งมั่นได้พอสมควร เราก็จะเริ่มในขั้นถัดไปก็คือ ลองเฝ้าดูลมหายใจ ก็ทำไมเราต้องฝึกขั้นต้นก่อนเพราะว่าโดยทั่วไปแล้ว การเห็นลมหายใจนี่ ให้ชัดๆต้องอาศัย ความนิ่งของจิตระดับหนึ่ง คืออยู่ๆเรามาฝึกเลยนี่ ก็เป็นการยากมาก โดยทั่วไปจะค่อนข้างยากนะครับ ก็เลยต้องมีการฝึกสติ แบบง่ายๆก่อน ทีนี้การเฝ้าดูลมหายใจเนี่ย ที่ยากก็เพราะว่าเราต้องดูโดยไม่ใช้ความคิด ซึ่งก็ต้องมีสติเบื้องต้นมาพอสมควร ก็จะ เหมือนกับขั้นที่แล้วที่กล่าวถึงนะครับถ้าขั้นที่แล้วพอทำได้ จิตจะมีความนิ่งระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ว่านิ่งมากๆจะสามารถนิ่งอยู่ พักหนึ่งหนึ่ง พอที่จะ ต่อด้วยการดูลมหายใจได้ ดังนั้น เมื่อเรามาเฝ้าดูลมหายใจ โดยไม่คิดอะไรคือการไม่คิดอะไรนี่เราทำได้เพราะว่า เราฝึกขั้นต้นคือ ฝึกสติตั้งมั่นเบื้องต้น โดยการดู การเคลื่อนไหวของร่างกายขณะทำกิจกรรมต่างๆมาก่อนแล้ว นะครับ ก็จะพอทำให้จิตเราเนี่ยดูลมโดยไม่คิดอะไรได้ คืออันนี้เขาเรียกว่าจิตเป็นอุเบกขาคือ ดูสิ่งใดๆไม่ว่าสิ่งของเหตุการณ์หรือลมหายใจจิตเราก็จะไม่ คิด ภาพขึ้นมาในใจ คือเพียงแต่เฝ้าดูเฉยๆ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ จิตที่ปกติมีความเครียดอยู่นะครับ จากกิจกรรมจากชีวิตประจำวันก็จะเริ่มคลายออก อันนี้เป็นธรรมชาติเลยธรรมชาติของจิต คือพอเริ่มมีความสงบ มี ความรีแลกซ์ จิตก็จะคลายออก เป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะทำให้ เราจะสังเกตได้ว่าร่างกาย เราเนี่ย จากการที่จิตมีความเครียดเนี่ยมีความแข็งเกร็ง กล้ามเนื้อนี่แข็งตึง สังเกตเห็นได้ตามจุดต่างๆอาจจะไม่ทั้งหมด แต่ก็จะพบ ได้หลายจุดเช่นแขนขาบางส่วน ลำตัวหน้าอก หน้าอกก็จะมีการแน่นนะครับลำตัวจะมีการ ปวดเมื่อย แขนขาโดยเฉพาะตรงข้อต่อ หรือว่ากล้ามเนื้อช่วงต้น ก็จะพบว่าเห็นความ ตึงอย่างชัดเจน ก็จะเริ่มคลายออกนะครับ อันนี้ก็จะให้สังเกตทีละจุดก่อน จนชำนาญแล้วถึงจะไปสังเกต จุดต่อไปทำเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องใช้เวลา พอสมควรทีเดียว ซึ่งเมื่อเราทำไปแบบนี้บ่อยๆ จิตเราจะได้เสพความสงบนะครับ เนื่องจากว่าจิตคลายออก ร่างกายจะเกิดความสงบระงับ อย่าง ดีมากๆนะครับ เมื่อจิตได้เสพความสงบบ่อยๆ เป็นระยะเวลาหนึ่ง จิตจะมีกำลัง คือเหมือนกับ จิตได้รับการชาร์จพลังเข้ามา แล้วก็ มีความ ตั้งมั่น มีความว่องไวขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่อ จิตมีกำลัง มีความตั้งมั่น มีความว่องไว จิตจะสามารถสัมผัส สิ่งที่อยู่ในร่างกายเราได้นะครับ คือพลังงานที่ไหลวน อยู่ร่างกายเราจะเห็น พลังงาน ภายในร่างกายเราไหลไปตามส่วนต่างๆ แล้วก็จะเห็นด้วยว่า พลังงานนี้มีความปั่นป่วนไม่เป็นระเบียบ ซึ่งอันนี้ก็จะมีผลทำให้ ร่างกายเราเนี่ยไม่สบาย ไม่ค่อยจะปกติ เมื่อเห็นแล้วก็สามารถที่จะทำให้พลังงานนี้กลับคืนเป็นสายเดียวกัน ที่ปกติมันจะวิ่งสเปะสปะไปหมด อันนี้ก็คือจิตไม่มีกำลังนั่นเอง เพราะว่าจิตกับกายเนี่ยจริงๆแล้วเป็นส่วนเดียวกัน ถ้าเกิดว่า จิตปั่นป่วน กายเราก็จะรู้สึกไม่สบาย รู้สึกไม่ปกติ ทีนี้พอเราสามารถทำให้พลังงานนี้ วิ่งเป็นระเบียบเป็นสายนะครับ ก็จะเคลื่อนตัวเป็นกระแสเดียวกัน อันนี้นอกจากจะทำให้ร่างกายสบายจิตปลอดโปร่ง จิตจะเกิดความ อ่อนนุ่ม โน้มตัวไปตามใจสั่งคือจะสังเกตว่าโดยสภาพปกติเนี่ย จิตจะแข็งกระด้างนะครับขัดขืนแข็งกระด้าง ก็เราอยากให้ทำอะไร เราจะไม่ ทำตาม นะครับ คืออย่างคนที่เราจะ เคยได้ยินว่า ไม่ทันใจนั่นแหละนะครับ แต่พอจิตอ่อนนุ่ม โน้มตัวไปตามใจสั่งเนี่ยการทำงานต่างๆการเคลื่อนไหว การเล่นกีฬาการทำกิจกรรมใดๆนะครับ ก็จะ เราจะเห็นว่าเกิดการ ทำงานที่ประสานกันอย่างดี ฉับพลันทันใด แล้วก็ เมื่อจิต มีกำลังจิตอ่อนน้อม ก็พร้อมที่จะทำการพัฒนาสมาธิให้ดียิ่งขึ้นไปตามลำดับ ตามขั้นตอนต่างๆซึ่ง อันนี้จะเป็นขั้นต้นคือ พอเกิดจิต ที่มีสภาพ อ่อนโยนมีกำลัง ไปตามใจสั่ง ก็จะเป็นขั้นที่ทำให้เราเริ่มมีความสบายทางร่างกายจิตใจปลอดโปร่ง แล้วก็ ทำให้ชีวิต มีความสุขขึ้น นะครับ การคิดการตัดสินใจต่างๆก็จะดีขึ้น ทำให้มีความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ